ตามหมู่บ้านเลยใช่ไหมครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยได้มารวมที่นี่แล้ว
ค่ะ มารวมที่นี่ที่เดียวนะคะ
ครับ 17หมู่บ้านเนี่ยก็ถือว่าขยะในหมู่บ้านเนี่ยหายไปเยอะเหมือนกันใช่ไหมครับ
ค่ะ เยอะมากค่ะ ส่วนถุงพลาสติกเหมือนกันนะคะ
ครับอันนี้คือพร้อมแล้วสำหรับการชั่ง
พร้อม ค่ะ
นี่ก็คือความไว้เนื้อเชื่อใจระหว่างผู้ประกอบการว่าไม่มาคุยดูข้างล่างแล้วใช่ไหมครับ
ไม่มีเลยค่ะเดี๋ยวนี้ไม่มีค่ะ
ไม่มีคุยแล้ว มาถึงก็
ช่างอย่างเดียวค่ะขึ้นรถเลยค่ะ
ยกขึ้นชั่งเลยขึ้นชั่งเลย ที่ผมบอกกับพี่น้องประชาชนไปก็คือว่าทางธนาคารก็จะมีส่วนต่างตรงนี้แหละครับเช่นรับซื้อมาโลละเท่าไหร่ไม่ทราบนะครับสมมติซื้อ5 บาท
ค่ะ
ทางผู้ประกอบการให้6 บาท
ค่ะ
ธนาคารส่วนกลางก็จะได้กำไรกิโลละบาทไอ้ตรงนี้แหละครับจะเอาเป็นเงินกองกลางเอาไว้บริหารจัดการในกองทุนนะครับซึ่งต่อไปท่านนายกก็อาจจะมีโครงการสวัสดิการต่างๆเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ใช่ค่ะมีเพิ่มขึ้นแน่นอนค่ะ
ครับครับท่านนายกครับวันนี้เรา ตำบลชัยบุรีเนี่ย17 หมู่บ้านมีทั้งหมดกี่ครัวเรือน
2,500 ครัวเรือนนะคะแต่อาศัยจริงอยู่
2,500 ครัวเรือน
1,999 ครัวเรือนค่ะ
และที่เหลือหายไปหลายร้อย400 หลังคาเรือนไปไหน
ไม่มีผู้อยู่อาศัยนะคะมีแต่บ้านเลขที่ค่ะ
ก็สรุปว่าตอนนี้อยู่ประมาณ 1,900 ครับตำบลชัยบุรีตอนนี้มีคนอยู่ประมาณ
1,999 ครัวเรือนค่ะ
1,900 ครัวเรือนเป็นสมาชิกของธนาคารกี่ครัวเรือนแล้วครับ
1,464 ครัวเรือนแล้วค่ะ
1,464 ก็ยังเหลืออีก
ค่ะประมาณนั้นค่ะ
436 ยังขาดอีก436 ครัวเรือน
ค่ะใช่ค่ะ
เราได้บอกกับ436 ครัวเรือนไหมครับว่าเชิญชวนเข้ามาสมัครเป็นสมาชิก
เชิญชวนค่ะเมื่อวานนี้ก็มีมาสมัครอยู่เรื่อยๆนะคะแต่ละรอบเดือนก็จะมีแต่ละหมู่บ้านนะคะทยอยกันมาสมัครอยู่เรื่อย
หมายความว่าตอนนี้มี
มีค่ะ
อีก400 กว่าคนเนี่ยนะครับเริ่มมาสมัครเรื่อยๆ
ค่ะ
ก็แสดงว่าเริ่มต้นตอนเริ่มธนาคารทั้งขยะเนี่ยก็มีครัวเรือนมาสมัครไม่มากใช่ไหมครับ
ยังไม่เยอะนะคะเราเริ่มสวัสดิการแรกๆนะคะอยู่ที่
นะครับ
20,000 บาทนะคะ30 รายก็ประมาณ700 คนนะคะ
ครับ
หลังจากนั้นมานะคะสวัสดิการของเราก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะถามว่าทุกวันนี้เรามอบอยู่หน้าศพเนี่ยอยู่ที่รายละ 34,500 บาท
ชาวบ้านก็เห็นใช่ไหมว่าเนี่ยจากการที่เราได้มาเป็นสมาชิกจากการที่เรามาช่วยเรามารวมกลุ่มเป็นสมาชิกเป็นกองทุนเนี่ยมันเกิดประโยชน์สำหรับชุมชน
ค่ะชาวบ้านเห็น ใช่ค่ะเดี๋ยวนี้ชาวบ้านเห็นเป็นรูปธรรมนะคะก็พากันเริ่มทยอยมาสมัครเรื่อยๆนะคะคิดว่าก็คงอีกไม่นานนะคะก็คงจะเต็ม
ครับ ท่านนายกปัจจัยของความสำเร็จของที่นี่ เริ่มก่อตั้งเนี่ยยังไม่ถึง2 ปี มีเงินกองกลางหมุนเวียนไม่ต่ำกว่า2 ล้านบาทปัจจัยของความสำเร็จคืออะไรครับ
อ๋อคือภาวะของผู้นำนะคะส่วนหนึ่งนะคะก็นับว่าสำคัญนะคะเพราะว่าตัวเราเองนะคะเราต้องคือทำให้ชาวบ้านเห็นนะคะเป็นรูปธรรมจริงๆนะคะ
คนที่หนึ่งท่านนายกเป็นนายกมากี่สมัยแล้วครับ
สมัยเดียวค่ะสมัยแรกค่ะ
นี่ครับเพิ่งเป็นนายกก็เมื่อ3 ปีที่แล้ว
ใช่ค่ะ2 ปีกว่า
นะครับ ยังไม่เต็ม3 ปีเพิ่งเป็นนายกใหม่เข้ามา มีความมุ่งมั่นตั้งใจใช่ไหมครับที่ท่านพูดถึงว่าเราต้องทำก่อน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ตามหลักการก็คือ
คือเราก็อยากจะเห็นชุมชนของเรานะคะมีสวัสดิการดีๆที่เกิดขึ้นเพื่อพี่น้องประชาชนนะคะเพราะว่าในตำบลของเราเนี่ยยังไม่มีสวัสดิการอะไรเลยนะคะที่มอบให้กับพี่น้องประชาชนในตำบลของเรานะคะซึ่งตัวดิฉันเองก็มีความคิดนะคะที่อยากจะสร้างสวัสดิการแล้วก็อยากจะรวมถึงนะคะการกำจัดขยะนะคะตั้งแต่ต้นทางนะคะแล้วก็เชิญชวนให้ชาวบ้านนำขยะนะคะมาเปลี่ยนเป็นเงินนะคะแล้วก็สร้างสวัสดิการนะคะต่าง
ครับ ซึ่ง วันนี้เนี่ยทางพี่น้องประชาชนก็เห็นผลแล้ว
ๆค่ะ
จากการที่เราทำมาปีกว่าๆยังไม่เต็ม2 ปีเนี่ยก็ได้เห็นสิ่งที่เราทำให้กับชุมชนนะครับ ผลประโยชน์จริงๆหรือประโยชน์ที่รับเนี่ยประการแรกคือในหมู่บ้านเนี่ยสะอาดขึ้นใช่ไหม
สะอาดนะคะชาวบ้านทุกวันนี้พฤติกรรมนะคะแย่งขยะกันนะคะ
สะอาดขึ้นแล้ว หมายความว่า
ค่ะแย่งขยะกัน
ยังแล้วเด็กนักเรียนแหละเด็กนักเรียน
เหมือนกันค่ะแย่งนะคะโรงเรียนก็เอาไปขาย
เหมือนกัน ในโรงเรียนนี่ก็คือ ในโรงเรียนก็เอาไปขายได้
ค่ะ
ก็เอาเงินเนี่ยไปให้เด็กๆอ๋อได้ด้วยนะครับ
โรงเรียนก็สมัครเป็นสมาชิกนะคะ วัดนะคะสมัคร
ซึ่งโรงเรียนเนี่ยทางท่านนายกก็ไป ประชาสัมพันธ์แล้วบอกใ
ไปรณรงค์นะคะเข้าถึงนักเรียนทุกโรงเรียนเลยนะคะเข้าเรียบร้อย
ห้เข้าโครงการด้วย ให้เด็กๆได้เข้าใจในหลักของการคัดแยกด้วย
คัดแยก
นั่นแสดงว่าวันนี้ขยะนี่ ในชัยบุรีเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่เห็น ในประเภทอยู่ริมถนนอยู่ในบ้านต่างๆแล้ว
ไม่เห็น
ไม่มีแล้ว
ไม่มี
เพราะนี่คือเงินทองเลยนะ
ใช่ แม้แต่ออกไปวิ่งออกกำลังกายนะคะเดินออกกำลังกายเขาก็ยังเก็บขยะกลับไปด้วยนะคะ
ครับนี่ก็คือประโยชน์อันที่สองชุมชนได้อะไรครับ
ใช่ อ๋อก็ได้ความสะอาดสะอ้านนะคะลดนะคะจากพวก ยุงลายอะไรประมาณนี้นะคะลดลงนะคะ
ครับ ครับเรื่อง
อันนี้ก็คือเสียงตอบรับจากชาวบ้าน
ความสะอาด
ค่ะ
ความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านของเมืองในชุมชนก็สะอาดขึ้นนะครับครับนี่ก็คือสิ่งที่ชัยบุรีได้ทำต้นแบบของพี่น้องประชาชนนะครับอันนี้ได้สัมภาษณ์ให้ท่านนายกอบต.ชัยบุรีซึ่งทำงานยังไม่เต็ม3 ปีนะครับได้เริ่มโครงการนี้มาปีกว่าๆสามารถที่จะมีเงินทุนกลางเนี่ย2 ล้านกว่าบาทแล้วก็ถือว่าเป็นต้นแบบที่ดีสำหรับ องค์กรปกครองท้องถิ่นนะครับซึ่งเราจะได้เชิญชวนพี่น้องประชาชนได้มาดูต้นแบบ
ใช่
หากองค์กรปกครองท้องถิ่นอื่นหรือ